ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโน้ตนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสอง ก็ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาทำมีความกังวลอยู่ในใจว่าแบบเฮ้ยมันจะปวดไหมเพราะว่าอย่างขนาดเราแค่ซิทอัพแบบ3เซตเราก็แบบปวดใจแทบขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือแบบออกมาเสร็จแล้วคือชิลมากค่ะไม่เป็นอะไรเลยคือแบบดีงามค่ะ งานอดิเรกก็คือชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะก็ออกกำลังกายเองมาตลอด แต่ว่าเรารู้สึกว่า ออกยังไงก็คือกล้ามเนื้อมันก็ไม่มา วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะเรื่องการใช้เครื่อง Emsculpt ในการช่วยสร้างกล้ามเนื้อค่ะ นี่ครั้งที่4ก็คือแบบเห็นผลชัดมากค่ะ ความรู้สึกในวันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าประทับใจมากหลังจากที่ได้ทำไป4ครั้งภายใน2อาทิตย์ มันเป็นช่วง พีเรียดสั้นๆ แต่ว่าไอความสั้นเนี่ยมันได้อะไรเยอะมาก คือเครื่องนี้ช่วยให้ ไอส่วนที่หย่อนคล้อยมันก็ลิฟต์ขึ้นมา แล้วส่วนที่มันควรจะเป็นกล้ามเนื้อมันก็เป็น คือมันทำให้ร่างกายเรามันกระชับ แล้วมันมีเชฟ คือมันดูดีมากเลยค่ะ คือประทับใจ ประทับใจมาก บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ